จะแค่ดูรูปโหลดเป็นนารูโตะเฮ้ย
วีดู เราตกคุรามะซากุระคาเงโยชิไอ้เหี้ย
กด เฮ้ยโอโรจิมารุไอ้สัตว์
ลืมกูยากกูมา
เฮ้ยใครเอาโงกุลไปวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเกโดนแย่งทุกตัว
พวกคุณ
เฮ้ยมีข้างล่างด้วยนี่หว่าเฮ้ยนี่มัน
เอากูฟาร์มก่อนนะกูฟาร์มก่อนนะกูฟาร์มก่อนนะ
เออมี
คิสเมะ
เฮ้ยเอ้ยโอเรจิมารุมา หน่อยแน่แกไม่มีทาง
น้อย
สู้กับตระกูลขุนนางได้หรอก
ก็ไม่ทำไม่เข้า
เฮ้ยอ๋อ
ไอ้เหี้ยออนเจ็บไปหนึ่ง
อัพ skill ก่อนไอ้สัตว์จะตายแล้วกดเลย
ไอ้นี่ผมล็อกได้ผมล็อกได้ผมล็อกได้ล็อก
อ๋อมึงเล่นไบคิวยะเหรอ
ไอ้เหี้ยเจอวิธีวางกูเลย
ไอ้สัตว์จะตายแล้วอย่าเพิ่ง
รถสับหัว
ไอ้เชี่ย stun เยอะจังไอ้สัตว์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เจ้าพิมตา
ไอ้เหี้ยกูยอมตายแมงมุม ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแยกไปฟาร์มก่อนน้องแยกไปฟาร์มก่อน
อย่าฟาร์มฟาร์ม
ฟังว่าดิอย่าเพิ่งดิ
เฮ้ย กูส่งแล้ว
skill เสริม
มึงไปก่อนอย่าเพิ่งมายุ่งกูไปก่อนแล้วไปฟาร์มที่อื่นดิ
ไม่เราทีมเดียวกันในสัตว์
อ๋อแล้วทีมเดียวกัน
เฮ้ยแล้วมันคือที่ยังไงผมลืมว่ะ
ใจร้าวโหดจังอะปิดหน้าบ้านเลยอะฝั่งนู้นสู้ไม่ได้นะ
ไปฆ่าดิฆ่าดิเฮ้ยมัน
เริ่มแล้วนะ อีก10 วิใจร้าวไม่อัพข้อง
เฮ ยเหี้ยอะไรเฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโอ๊ตงูเหี้ยทีเดียวตาย
เฮ้ยเอาละเอาละ
เอาละ1-1 ละ1-1ละ
คู่ที่หนึ่ง
เย้แค่โอ้โห
ไอ้เหี้ยไก่ตากู
เคสู้ๆเคสู้
เอาเลยนะ
แค่มีเพลงเนี่ย
เซนบงซากุระคาเงโยชิ
คาถา
แล้วกูล็อกไปไม่ได้ขยับ
ไอ้สัตว์อะไร ไอ้เหี้ยโกงไปปะเดี๋ยว
เกน่ะมันก็แค่มดปลวกเท่านั้นแหละเค
เฮ้ยกูยังไม่ทำเหี้ยเลยนะ
ๆผมว่าพี่เวลสาม
เฮ้ยเดี๋ยวเหี้ยอะไรเนี่ยโกงไปนะ
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วตัวกูโกงสุด
กูยังไม่ได้ใช้คาถาเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ๊ต
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยเราโอ้
คาถา ฉลามกลืนกิน
โห
เนี่ยมันลุมแล้วมันลุมแล้วแจกดิ500
เรียบร้อย
บาทเลยนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
combo
ผมรู้ละ
นี่เหรอ
เราลืมสิ่งนี้ไปได้ยังไง
นี่เหรอฉายาเซียนวงซากุระไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไอ้โดนคีบฆ่า
ผมเริ่มไม่พร้อม เดี๋ยวผมมา
ถ้าแกทำอะไรกูล็อกได้อุ้ยเชี่ย
อู้
กูหนีละกูหนีละ
เอาจะตายเหมือนกันมันเก่งเหมือน
อุ้ย
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมันเก่งขึ้นมันเก่งขึ้น
กันนะเนี่ย
โดน skill เดียวไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งเป็นมดปลวกเลยโอ๊ตจัดการ
ตัวอะไร วิ่งหนีกันวิ่งหนีดาบเหมือนกัน
วิ่งไม่ทัน เรายืนทำอะไรวะ
นี่ยืนล็อกไอ้เหี้ยเชี่ยงูมันโคตรไก่
ไอ้สัตว์โดนโอโรจิมารุกูฆ่า
เหี้ยงูโดนไก่จัดไอ้สัส
ไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ตดักบอดักบอได้เวลาละ
คือเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะมาดักบอกเลย
เหี้ย งูมันโคตรโหดงูทีเดียวตายอ่ะ
ไปไหน อุ้ย
อุ้ย เหี้ยโดนขึ้นเต่า
เฮ้ยเหี้ยเราไปคีมันเก่งนังอ่ะ เป็นแค่นินจาชั้นต่ำยาริอานมายืนอยู่ตรงนี้ไอ้แก
มันเล่น
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนรู้ไหมสัตว์ นี่อะไรเล่นอย่างเกียร์เลยลากกูไปตรงช่องแคบมะละกอไอ้สัตว์แล้ว
กระพริบตา
โดนเสกขึ้นเต่า
ไอ้นักดาบที่วิ่งหนีเนี่ยมึงไม่ควรจะเรียกตัวเองว่านักดาบนะไอ้เหี้ย
แค่กูไม่มีบาดแผลที่กลางหลังกูก็ถือว่าเป็นนักดาบแล้วไอ้เหี้ย
แต่บาดแผลจะเข้าหน้ามึงอยู่ไหนมาดิ
แต่กูไม่มีเลือด
วิธีหาตังค์ที่เร็วที่สุดก็คือการตบไก่เว้ย
จริงว่ะไอ้เค
อ้าวตีตัวปลอมกูทำไม
ไอ้เหี้ยไอ้กูได้เงินไปแค่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้าเมื่อกี้ตัวปลอมเหรอว่าตัวจริงดูอ่อนเหมือนกันเลย
เคมีเงินเท่าไหร่อ่ะ
ใช้ขโมยนั้นเลย
ขโมยอะไรวะฮะ
อ้าวตายเลยยังไม่ได้คอมโบเลยเฮีย
อุ้ยแรงจังวะ
ไอ้เหี้ยคือโดนทีเดียวตายไว้เคมึงความยุติธรรมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ไอ้ใจร้าวซื้อเก็บเงินครบ8,000ยัง
กระโปกจังวะ
ซื้ออะไรพี่รองเท้าเหรอ
อันเนี้ย รองเท้ามันจะทำให้เรามี skill blink ได้ แต่พี่ยังมี blink อยู่แล้วแต่แกต้องซื้อ
ไม่ผมก็ไม่มีบิงเหมือน
เอางั้นเก็บเงินซื้ออื่นอ้าวคู่ไหน
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเอาละ
ครับ
อุ้ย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 
เอาละเอาละเอาละ
โอ้ยโรจิบารุปะทะกับซึงโงคือ
เฮ้ย สู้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 
คาถา
เฮ้ยเชี่ยประตู
เอ้ยไอ้นี่มัน
อาโชมอนป่ะ
เอ้ยไม่ตายไม่ตาย
โอ้โหโดนลากเข้าประตู
อุ้ยเชี่ยทีเดียวตาย
โดนสะท้อนตายเหรอโดนอะไรอ่ะ
ไม่โดนลากเข้าไปแดกเลยนะพูด
ไอ้เหี้ยโคตรเท่ หลบแล้วก็ ตายเลย เฮ้ยกูแยกร่าง
ใจร้าวมันแอบ
หลบได้ด้วยเมื่อกี้ โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
ใจร้าวมันแอบไปตีบอสไอ้แต่ มันเก็บตังค์มันเก็บตังค์
จุกรู ก็เรียกว่าฟาร์ม อุ้ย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 ไม่โดนจ้า
นี่หัวคุณมาทำอะไร
นินจาสวะอย่างมึงนะเหรอคิดจะโจมตีกูไอ้เหี้ยต้มน้ำมึงได้
ไอ้เชี่ยเอ้ย แรงยังวะไอ้สัตว์ เห็นได้ไงวะ
ปลาฉลามโง่เง่าอย่างมึงอ่ะไม่มีทางแตะซากุระอย่างกูได้หรอก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหัวกุลไอ้แต่หัวกุลวิ่งหนีอย่างเดียวเลยแต่
ไอ้กูได้ item ละอะไรวะเนี่ย บวกพลังโจมตี200เชี่ย
นี่เอาด้วยเอาด้วยอีก500เอง ไอ้มีคนแอบฟาร์มบอสข้างบนมีคนแอบฟาร์มบอสข้าง
อะไรวะ
มีคนแอบตามบอลแล้วกูเห็นนะ
บน
นี่ไงเนี่ยแล้วกูจับ อ๋อเชี่ยถ้ามันอยู่ในประตูเป็นอมตะ ไม่
เฮ้ย
มารัด
พี่
ไปแล้ว
บอสเรา
ผมอันตีอยู่พี่ผมหลุดออกไปอวกาศช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยมาเร็วลากบอสมาแล้ว
มันมาแล้วเฮีย
ไอ้ว่าจะลากบอสดีมากใจแล้วเอ้ย
เอาเฮ้ยไอโอ๊ตไปทางไหนอ่ะ
โชว์มาจากไหนไม่รู้
วาร์ปมา
ชิบหายแล้วเอาเดินมาโดนล้อม
นี่ไงกูดัก คาถาน้ำ
เชียร์
คาถา
พี่เค
ไอโอ๊ตมันซื้อไอเทม
น้ำทำ
ต้องซื้อของได้แล้วนะ
เป็นมันแอบไปซื้อมา
เนี่ยมันลัดไอเทมเราไปแล้ว
ฉลานคมเข้ม ไปแล้ว
เอ้ยตอนนี้เราต้องจัดการแล้วว่ะแต่เราจะฝากจัดการ Double K ทีนะ
เฮ้ยเอ้าอะไรวะเอ้า
ผมฟังไปเลยพี่
ทำไมมันตายเลยอ่ะ
skill ผมสิงร่าง
ไม่ใช่แค่
เล่นบูมซากุระคังเงโยชิ อ๋อ skill ulti มันคือเทนเคนนะ
พี่เคเงินเท่าไหร่ละ
8,000 มึงเงินเท่าไหร่
ระวังนะโอ๊ตไอโอ๊ต
ขอให้เก็บหมื่นให้ไว
ได้เมท600นะแรงมาก
ทำไมมึงรวยวะโอ๊ต
เอ้ยไอ้ล้าระวังขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยโอ๊ตมาดิวิ่งเข้าโอ้โหคุยเยี่ยมเปิดประตูกูไปเลยสัส
เนี่ยมันลากไปแดกแล้วหนีก่อนหนีก่อน มือไวอย่างเป็นสัตว์
เฮ้ยไม่ตาย
เอาเหี้ยน้อง
ไม่ตายเฮีย
ยากกันนะนี่เอาปืนใหญ่ไปกินหนึ่งชุด
ไม่โดนเว้ย
ขอฟังก่อนนะครับ เฮ้ยเชี่ยผมว่าผมไม่น่าสู้ได้ว่ะทุกคนที่ผ่านละ
แกมันมาผิดเรื่องมาเว้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ๊ตมึงแอบดึงกูตลอดเลยนะ
ไอ้เชี่ยตัวกบแม่งแรงมาก
<laughs> เออไม่ได้
โอ้ดักหน้าบ้านดักหน้าบ้าน
ที่ป้อมมันยิงนะหน้าบ้าน
ไอ้เจ๋แล้วเห็นป่ะตัวหลังสุดตัวหลังสุดตัวหลังสุด
อุ้ยเชี่ยเลือดผมมีผมเลือดเยอะแล้วพี่สบายแล้ว
ไม่โดนกูหรอกไม่โดนกูหรอกมาดิ
เฮ้ยโอ้โหเอาไอ้ต้องซื้อบ้างแล้วอ่ะเริ่มเพิ่ม2 เท่าเลย
เอานะ
นี่ไง คาถาน้ำตก
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ขยับเลย
ดูดมาแล้วดูดมาแล้วโอ๊ต
อะไรเนี่ย
การงมกุล
เฮียโดนมัน
เฮ้ยใครมาเปิดตีนี่ว่า
เปิดอันตีมันเพิ่ม16แล้ว
แล้วมึงคิดว่ามึงมีอันตีคนเดียวอย่างนั้นเหรอไอ้แก
โอ้ย
เทนเก็ต
ไอ้เหี้ยมาแต่เมื่อไหร่
เออ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยทีเดียวตายไอ้โคตรโหด
กูฟาร์มอยู่
ไอ้ฟาร์มด้วยฟาร์มด้วยโอ้โหเงินเพียบเงินเพียบโอ้โหเลยว่ากระชูดใจแล้วดีมาก
ถึง
เฮ้ยเอาวะ
ไอ้นี่เลยอ่ะ
อ๋อมันมีซื้อไอเทมหลักด้วยเหรอแล้วเราจะเอ้ยไอ้เชี่ยเคไม่แยกร่างมาไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย
กูเดิมหรือเปล่า มีโซดาวะเนี่ย
ชิบหายแล้วไอ้เคไม่แยกร่างมา
เฮ้ยตัวนั้นตัวเอกเรียบร้อยร่างแยกหมด
อ้าวโทษไว้เคมีเซนโบซากุระอ้ยู่
ไอ้เหี้ยไม่ทันโอ ยได้อยู่ กูก็ขึ้นวินเหมือนกันเมื่อกี้
เอาจริงเหรอ
เออ
สตริงและ AGI
เลือกจาก skill ดาบ
อยากมีฟาร์มมันได้เงินเยอะมาก
แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเออมาดิ
อะไร
ทำอะไรกันวะ
คาถาแยกล่าง
โอ้โห6,000สวย
ตายไปซะ
เอ้ยแปลงร่างตายครับแปลงร่างเลยขยับไม่ได้
ทำกันนะ
ไอ้เจะแล้วข้างล่างมีคนแอบฟาร์มโกเลมอยู่เลือดโลมาก
ผมก็ฟาร์มอยู่พี่ผมฟาร์มอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยไอ้เชี่ย
ไปไหนไปไหน
ไอ้โงกุลกับไอ้นั่น
<laughs> มันกวนตีนกูอยู่
โอ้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 
นี่ไง
โอ้ เซนบงซากุระช่วยฉันด้วย
แย่แล้วว่ะ
ไอ้เชี่ยโอนมันอยู่ได้ยาวๆเลยว่ะตรงเนี้ยมันมีดูดเลือดด้วย
ใช่ผมมีดูดเลือด
เฮ้ยทำไมว่ามันมีดูดเลือดวะ
มันเป็น skill อ่ะ
ซื้อดิ
skill ดาบไม่มันเป็น skill ดาบ
อันนี้พี่ไหวหมดละ
โอ้กูตายกูตายกูตายไอ้สัตว์ตาย
แพ้แค่คนอย่างเดียวเลย
ตายเสียแต้มมาว่ะโอ๊ต
ไม่
เอองั้นว้าวกลับบ้าน
เอาจริง
ต้องตายกับคน
ได้กลับ
เกมนี้แม่งตายแล้วแม่งเกิดโคตรไว
มันตาย
เออดีดีดี ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใจร้าวยังยืนงงหาซื้อของเลย
ไอ้นี่กูหาไม่เจอถ้าผมเดานะอันนี้แน่นอน 100% เฮ้ยโอเคกูซื้อถูกแล้วไอ้เคมึงเจอกู ว้า ว้าไอ้เครอกูก่อนเอากูหลบได้ไอ้เจ๊โอ๊ตไอ้สัตว์เผือกไอ้โอ๊ต
เดี๋ยวมึงเจอกู
ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยเหี้ย
กูปั๊ม stack อยู่
ทำอะไรเพื่อนฉัน ใครมาเปิดปานวารีตรงนี้
คาถาระเบิดมังกรวาลีกู
ระวังโอ๊ตมันจะลากเราไปกิน
เฮ้ยผมมีเซนบงสุกราโจมตีไกลโอ๊ต ประตูมึงหมดเมื่อไหร่มึงโดนกูอ้า อ้าอ้าอ้าเหี้ย
โอ้แต่ว่าที่มาตีสวนมาตีสวนตีสวน
ท่าเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ตีไกลผมตีไกล
เชี่ยมันเลือดเกาะมัน150ไอเจมันเยอะมาก
โหมึงซื้อของ
ไอ้เหี้ยโกงไอ้เหี้ยถวยโอ๊ตแม่งโกงเกิน สูงกันไปโอโรจิมารุจริงเหี้ยโคโกงไอ้ตับ
<laughs>
เฮ้ย
อุ้ย
กูอีกแล้ววะ
เฮ้ยแล้วกูเพิ่งยังไม่
กูขอไม่เจอไอ้โอ๊ต กูเชียโชคดีพี่
ไหวอยู่
โอ้ยเหี้ยแม่งอัญเชิญมันได้เหี้ย
อุ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย
เฮียกูโดนงูฆ่า
ไอ้เหี้ยกูแม่งโคตรโกงไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหแม่งโกงเกิน
มันเวล36แล้วใจร้าวเราจะสู้มันยังไงเราต้องเพิ่มเวลก่อน
ไอ้เหี้ยความ
คือไอ้เคอะสู้ได้นะแต่ไอโอ๊ตแม่งหลุดโลกมาเลยยี่
ใช่เหรอมึงบอกว่ามึงสู้กูได้จริงๆเหรอ
เออสู้ได้เมื่อไหร่สัตว์โดนทีแล้วไปดิ
ไอ้เหี้ยกูกำลังเลือดน้อยอยู่เมื่อกี้ ไอ้นี่ที่เผลอ
พูดจริงนะไอเคถ้าเปรียบเทียบไปไอโอ๊ตเป็นแบบโฮคังเงะมึงมันก็แค่เกะนิน
ไอ้เหี้ยที่เผลอกู
ยังไม่ใช้อันตีแล้วเนี่ย
พี่ขออนุญาต ใครทำอะไรเนี่ยฮะ อะไรทำอะไรเล่นรถที่ไหน
ไอโอ๊ต ไม่ลดเหรอ ไม่ลดเหรอให้พูดอีกรอบไม่ลดเหรอ ไม่ลดเหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮีย
เกือบหมื่นแล้วนะตะเกีย
ไอ้เคแม่งเก่งว่ะ
เคเขามี item แล้ว
สงสัยต้องเจอ ยมทูตแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยตัวเสือกมาไอ้เหี้ย
เทน
ตัวเสือกมา
กูมาเพื่อเปิดอันติ
มึงอะผิดเรื่องแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้แกยาไอ้แก
แยกล่าง กูตีสดด้วย เฮ้ย
ไม่รู้กูจับวัวถูกวะ
ผิดตัวว่ะเมื่อกี้ ไอ้โงกุลมันจะแตกแล้ว
โอ้โหหายเลยว่ะ
เรียบร้อย
นี่ดูเลือด
ไอ้ใจร้าวเราเริ่มสู้มันไม่ได้แล้วว่ะเราต้องเปลี่ยนแผนแล้วว่ะ
แอคก่อแอคก่อ
อะไรมึงอะแอคหรอมึงอะแอคหรอโอเคแอคหรอน้อง
อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ชอบมาตอนที่กูแบบ ใส่ตัวอื่นอยู่
นินจาน่ะเขาไม่เปิดเผยตัวเองก่อนหรอกเว้ย
นักดาบไอ้เหี้ยเขาไม่เล่นวิธีสกปรกงี้หรอก
พอดีกูเป็นยมทูตไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยงูคุณมาทำอะไรวะ
ไอ้ใจร้าว
เปลี่ยนตัวปะเปลี่ยนตัวปะ
สู้ไม่เราสู้ข้างบนไม่ได้เลยไอ้เคมั่วแล้วไอ้เคมั่วแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย แยกล่างแยกล่างมาเด้โอ้โหหนีอ่ะ อยากตบจอมันมุกก่อนวะ
ตัวนี้ชัวร์ นี่ไงถูกด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ๊ต
โอ๊ตมึงฟาร์มไปเล่นเกมหน้าเหรอไอ้เหี้ย
อะไร
ตลกเหรอตลกเหรอเมื่อกี้ตลกเหรอ
ว้าว้า
นี่ไงกูเอาจมดินด้วยกูใช้ทุกคาถา
ใจร้าวช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยโดน
กูใช้ทุกคาถาไอ้เหี้ยโดนลาดด้วยไอ้สัส
ฮึบเทนเกน แกน่ะไม่รอดแล้ว
โอ้ย โอ๊ตถ้าไม่ตายมึงสวนได้โอ๊ต
มึงตายอย่างสงบซะไอ้สวะ
ไอ้
โอ้
โอ้ยเหี้ยเพียง
เหี้ย
ยยังไม่ได้ขยับ
ได้ล้างโคตรเหี้ยเลย
พี่ไม่ล้าพี่แค่มาช่วยยิงมันไม่รอด
โอ้ยเหี้ยลำตั้งนานเหี้ยพี่เลยเนี่ยยิงตูมทีละตา
ตลกกับกูเหรอ
อะไรไอ้
skill กู cooldown อยู่
กูบอกแล้วไอ้เกะนิน
skill กู cooldown อยู่
เปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวไหม
มันเวลตันเท่าไหร่ เฮ้ยสู้แล้วสู้แล้ว
น่าต้องรีอ่ะมันไม่มีตันเว้ยมันเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
เออมันต้องรีมันต้องรี
ไม่ต้องรีแล้วขอตบไอ้เหี้ยนี่ก่อน
ให้มัน 60 คิวหนุน
อ่ะพูดเด็ดว่ะพูดเด็ด
โอ้โหสัตว์
มาเด้กูตัวไหนให้ทายตัวไหนเนาะตัวไหนเนาะ
หน้าสุดตัวหน้าสุด
ตัวไหนเนาะตัวไหน
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละน้องไม่มีตัวอื่นหรอก
เอาวะสูสีจัดจัด
ไอ้เหี้ย
ตัวไหนเนาะครับว้าว
ไอ้เหี้ยกูไปดูเวลากูไปดูแบบลืมดูเวลาแม่งไม่มีอันติ
มาพี่เค
ไปเปิดเลย
พี่มาแล้วใจแล้วสปอร์เซียขั้นสาม
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตีนั่นอยู่
ไปไหน
มึงลุมจอมันบูดิไอ้เหี้ย
มา ไอ้เหี้ยมันจะกี่มาเลยพี่เลยนะ
โอ้ย
มันชาร์จนานมันชาร์จมา
อุ้ย ไอ้เหี้ย เฟกเกอร์
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เคเฮ้ย
ก็กูตีจอมันบูอยู่
ไอ้เหี้ยโอ๊ยใช้คาถาสัมภเวสีคืนชีพไอ้เหี้ย ไอ้เคกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
จอมันบูจอมันบูจอมันบูโอ้โหจอมันบูตีแรงจัด
กูขอโทษ โดนน้ำไอ้เหี้ยปุ๊บ ปุ๊บ
พี่ชาร์จอยู่พี่ชาร์จอยู่
ตอนนั้นกับพริบตากูมันไม่ทันหรอก
ไม่ทันอะไรวะลงไปนอนล่างมะม่วง
ลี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 
ติดซอกอ่ะไอ้เหี้ยต้นไม้ใครวะเกะกะชิบหายเลย อุ้ยสู้จอมันบูไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้ย อะไรมันบอสแมป
ไอ้โอ๊ตไอ้ไม้มึงอย่าเพิ่งนี้มึงไปตีจอมันบูให้ตายดิ
โอ๊ ตดีกันโอ๊ตดีกันดีกันกูปล่อยไม่ได้ละโอ๊ต
ลุมจอมันบูดิ
ไอ้กูตีแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
อ่ะเฮ้ยจอมมูตีกูทีเราตาย
บอกแล้วมันบอสแบบมาลุมจอมันบูดิอยากเห็นจอมันบูตายทั้งรอบมึง
ใช่ไง
บอกแล้ว
มันจะลุมได้ยังไงในเมื่อกู skill ก็โดนมึง
มันบอสแมปไอ้สัส
ไม่ skill เออ โอ้มันฆ่าได้ปะจอมันบูอะ
มันฆ่าได้มันฆ่าได้
โอ้โห
แต่ต้องแข็งแกร่งพอ
นี่ขนาด ไอโอ๊ตโดนจอมันบู skill เดียวไอสัตว์กระเด็นไป ตันให้เอาดิ โอ้ คุกน้ำ
กูกำแพงกูลดอย่างไว
ใจแล้วพี่รู้แล้วว่ะไอ item นี้คือ item ดูดเลือดว่ะ
ไหนพี่
ไอขวานอะขวานอะขวานราคา10,000อะซื้อร้านบน
เอ้าผมก็มี
เออแต่ไม่ใช่ทำไมแกไม่ดูดอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ไม่ไหวว่ะยอมแล้ว ยอมแล้วกดออกดีกว่า
กูตีกำแพงผมอยู่นะ
โอ้ยมีคน
ผมโดนคลื่นเต่าอยู่
โอ้โห โดนงูยิงสามทีตาย
ฆ่าค่ายไหมเฮ้ยมึงไม่ตายในบ้านมันด้วยเหรอ อ่ะกูตีสดด้วยมา
โอ้โหเหี้ย
เราโดนฆ่าคาบ้าน
คาถาน้ำ เกะกะยิ้มหายเลยคุยต้นไม้เหี้ยเนี่ย ไอโอ๊ตแล้วมึงยังเหลือตะกี้
โอ้โหเหี้ยแม่งมี3ตัวเหี้ย
โอ้โหแต่ว่าเป็นสิ่งคืนชีพด้วยรุ่นหนึ่งรุ่นสอง เฮ้ยยังแม่แต่ละตัวใช้คาถาด้วยอ๋อคาถาไม้อะคาถาน้ำนี่หว่า ไอ้เหี้ย
โอ้แม่ง
เอ้ยเกิน
โอ้โหไม่ได้งัด
มากระเกะก็ยังช้าอยู่เลยเหี้ย
เกิน
ยืนแอค
กูยังชาร์จไม่เสร็จเลย
นี่ขนาดมันยังไม่ใช้ตัวมันเล่นเลยนะเว้ยเมื่อกี้
เฮ้ยกูเพิ่งเกิดเองไอ้เหี้ย
เนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
กระทืบ กูกระทืบในนี้ด้วย
ช่วยด้วย
แยกล่าง
กูใช้วิชาคามุย
ไอสัตว์มันออกจากเกมไปเลย
ไปไหน
อุจิวะใจร้าวนี่แม่งโคตรกระโปกเลย
ลี
Fearless.